เฮ้ย นี่เธอตรงนั้นน่ะ เปิดเทอมมาไม่ทันไร ผมนั่นมันอะไรเนี่ย มานี่เลยนะ
ค่ะ เกิดเรื่องแบบนี้หลายครั้งแล้ว เลยคิดแค่ว่า อ๋อ อีกแล้วเหรอ เท่านั้น
เอิม ผมธรรมชาติจริงๆงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เห็นโคนผมไหมคะ
ไม่ละไม่เป็นไร ขอโทษทีนะ แต่มันก็แย่เลยสิ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนั้น จะมีพวกเลียนแบบหรือพวกเอามาใช้เป็นข้ออ้างโผล่มาไม่จบไม่สิ้นนะ นั่นไง เพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเอกชน ชื่อเสียงจากรอบข้างก็คงจะเข้าใจใช่ไหม เพราะงั้นไม่อยากจะบังคับหรอกนะ แต่ช่วยทำให้เป็นสีปกติหน่อยได้ไหม
อาจารย์ ปกตินี่คืออะไรเหรอคะ ทราบแล้วค่ะ ยูคาริ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ โดนเขาบอกมาเหรอ ผมน่ะ เห็นว่ายังไงก็เด่นน่ะ รู้อยู่แล้ว ที่โรงเรียนมีคนอยู่มากมาย เพราะงั้นเพื่อรักษากฎระเบียบจึงต้องขีดเส้นเอาไว้ ผมต้องดำ กระโปรงเลยเข่า คอเสื้อตรง ทำเหมือนว่าเป็นคนปกติ
เอ๊ะ ดำเลยอะ
ใครนะ
ตอนประถมนิเทศไม่ได้สีสว่างกว่านี้เหรอ นั่นคือย้อมเหรอ
เปล่า ตอนนั้นสีธรรมชาติ นี่ไปย้อมมาน่ะ
เฮ้ งั้นเหรอ ย้อมแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดายจัง
น่าเสียดายเนี่ย อะไรเหรอ
เอ๊ะ ก็มัน สวยออกนี่นา ผมเธอเมื่อตอนนั้นน่ะ ก็วันประถมนิเทศลมแรงมาก แล้วฉันก็อยู่แถวหลังเธอพอดี พอเหม่อมองไป ผมก็ปลิวเพราะลมพัด แสงมันก็ส่องผ่านน่ะ แสงส่องวิบวับสวยสุดๆไปเลยแล้วนะ ดีจังเลยนะ อย่างฉันเนี่ยย้อมเท่าไหร่ก็ เฮ้ย เด็กตรงนั้นน่ะ ผมนั่นมันอะไรอะแย่ละ ไว้ค่อยเจอกันนะ
เอ๊ะ
หยุดเลย อย่าวิ่งบนทางเดินนะ
เออ
ครับ คุณฮาจิบานะครับ อันนี้อันสุดท้ายจะเอาไงดีครับ
ขอโทษนะคะ เอาไว้ทางนี้ สุดท้ายก็ไม่มีจุดร่วมกับเขาอีกเลย ตลอด3 ปีอยู่คนละห้องกัน ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษ ยังคงไม่รู้แม้แต่ชื่อหรือทางติดต่อ เขาคงลืมไปแล้วว่าเคยพูดกับฉันแบบนั้น หรือไม่ก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยมีคนอย่างฉันอยู่ แต่ฉันน่ะจะไม่ลืมเลย ทุกครั้งที่เปิดผ้าม่านตอนเช้า เอาล่ะ ก่อนอื่นก็มาเปิดกล่อง ทุกครั้งที่แสงแดดลอดผ่านผมหน้าม้า ก็จะนึกถึงคำพูดของเธอขึ้นมา